รถไถเอาโชคชัยครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เรา
สาม
สามเจ็ด
สามแปดสามเก้าครับ
เออก็เป็นไงเราชั่งครั้งแรกผ่านเลยไหม
ผ่านครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่กิโล
สาม
ลดมากี่โล โลสองโล
ครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ที่จันทร์ครับ
อยู่ที่ค่ายอะไรครับ
ค่ายเอาโชคชัยครับ
อ่า ที่จันทบุรีนะ
ครับ
เรามีคู่ปล้ำคู่ซ้อมเยอะไหมที่ค่าย
เยอะครับ
เยอะนะ เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ยี่สิบครับ
ยี่สิบกว่าวันเลย
ครับ
วันนี้เจอใครครับ
สมิงดำครับ
เคยเจอเขาไหมเนี่ย
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นมาก่อนไหม
ไม่ครับ
เราจะวางเกมวางแผนไงดีไม่เคยเจอเลยเนี่ย ยังไง ดูเชิงไปก่อนหรือว่ายกแรกเดินลุยเลยยังไงดี
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วล่าสุดเราชกที่ไหนมาครับ ล่าสุดที่ไหนชกที่ภูธรจำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
จำไม่ได้อาชนะหรือแพ้
นะครับ
ชนะมา ชนะมากี่ไฟต์แล้ว
ยี่สิบครับ ยี่สิบ
แพ้ใคร
เกือบยี่สิบ
แพ้กี่ไฟต์
แพ้ แพ้ห้าครับ
อ่าแพ้ห้านะส่วนมากจะชนะเนาะ
ครับ
อ่าเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสองครับ จะสิบสามแล้วครับ
อ่า เราคนจังหวัดอะไร
จัง จังหวัดจันทร์ครับ
ไปปล่อยกี่กิโลครับ
สาม แปดสามเก้าครับ
อ่า พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ สไตล์เรา
มวยฝีมือครับ
เออ เดินหรือถอยหรือยังไง ชิงจังหวะ
ครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบสองครับ
อ่า พื้นเพ อ่า เราชกมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่ละ
ยี่สิบกว่าๆครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย อ่ะวันนี้เจอไง เต็มที่ไหม
ในนี้ครับ
ชนะไหม
ชนะครับ
มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เงขอบคุณครับตอนไหนครับ
ชื่อสมิงดำครับ
ขับค่าย
โรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
พิกัดหนึ่งร้อยปอนด์ครับ
อ่าไก่กี่กิโลนะสามเจ็ด
ครับผม
มาสอบเกินไปเท่าไหร่นะ
เกินไปแค่สามขีดครับ
อ่า ก็ไม่มีปัญหา คุมมากี่โลแล้วก่อนหน้านี้
ลงมาก็ ช่วงมาสามสามเจ็ดกว่าครับ
อ่า ก็ลดมากี่โล โลสองโล
ครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ราชวินิตบางแก้วครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้างอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย
ก็มีทั้งผู้ซ้อมมีหลายคนมีทั้ง
อ่า มีเพื่อน
สมิงเดชเชี่ยวเชี่ยวชาญก็มีเยอะแยะครับ
เจมิงเดย์ ครับมีเพื่อนๆช่วยกันเนาะรุ่นเดียวกัน วันนี้เจอกับ
รถไถครับผม
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยเลยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นมาก่อนไหม
เคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็ตอนนั้นเขาก็เดือนที่แล้วเขาก็เข่านอกครับ
เออ แล้วเราวางเกมวางแผนไงดี เจอมวยทรงเดินตีแบบนี้
เราจะถีบแล้วก็เจาะยางครับ
อ่า ฝีมือ
ครับ
จักโต้เอา แล้วล่าสุดเราชกที่ไหนมา
ก็ เดินครับ ล่าสุดชกแถวที่ต่างต่างจังหวัดครับ
เป็นไงครับ
ชนะน็อกครับ
อ่า ชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ชนะมาเจ็ดไฟต์แล้ว
โอ้ ไม่แพ้ใครเลย
แพ้อยู่ครั้งเดียวครับ
แพ้ครั้งเดียวเองอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบสามครับ
คนจังหวัดอะไร
สมุทรปราการครับ
ไปปล่อยกี่กิโลแล้วเรา
ปล่อยๆก็สามสิบแปดครับ
อ่ะพื้นเพเราเป็นมวย
มวยเดินครับ
อ่าถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบสอง
อ่า เราชกมวยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
แปดไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สมิงดำด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ